Weebass Hulkery มาใหม่อีกแล้วนะครับ สวยโดดเด่นราคาย่อมเยา มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Weebass Hulkery นะครับ ตัวนี้นะครับ knob แบนๆแบบนี้จะมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 และก็เบอร์ 2,000 งานตีเหยื่อปลอม งานสปิวนะครับ งานเบาๆ ช่อน กระสูบ เก็บกระพง งานตกปลาเก็ตสบายๆเลยครับสำหรับเบอร์พันและเบอร์ 2,000 ส่วนเบอร์ 3,000 จนถึงเบอร์ 6,000 จะเป็นลักษณะ knob กลมนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 3,000 งานทะเลเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็ได้สวายเล็กๆนะครับ หน้าดินใสๆเล็กๆ เบอร์ 3,000 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเบอร์ 4,000 5,000 6,000 ตามเกมของเราได้เลย มาดูตัวสเปคของตัวรอก Weebass Hulkery กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 นะครับ อันนี้เป็นสเปคนะครับ อัตราทดรอบ 5.1 หมดเลย เบรกนะครับ 5 กิโล 5 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์ 3,000 จะ 7 กิโล เบอร์ 4,000 จะ 8 กิโล เบอร์ 5,000 และเบอร์ 6,000 ก็จะ 10 และก็ 12 กิโล นี่นะครับกำลังเบรกนะครับ แล้วก็อัตราการใส่สายนี่ครับ เลือกใส่ได้เลยนะครับ หรือจะดูเป็นแบบหน้าตัดก็ได้ นี่นะครับลูกปืน6+1 ball bearing ซีรีส์นี้นี่นะครับ สเปคของตัวรอก Hulkery นะครับ ตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์ 6,000 นี่ครับ เป็นรอกแขนเกลียวนะครับสำหรับตัว Hulkery นี่แล้วเฟรมตัวแขนเป็นเฟรมชิ้นเดียวเลยครับ โทนของรอกนะครับก็จะเป็นสีกลมนะครับ แล้วก็จะมีสีทองเข้ามาผสม รูปลักษณ์ดีไซน์ดูทันสมัยนะครับ มากขึ้นนี่ครับ arm แขนกว้านนี่ครับ ชิ้นใหญ่นี่ครับ เสียงของรอก อาจจะไม่ได้ดูกริ้งกรางมากนะครับ ตามสไตล์ที่ออกแบบมานะครับ แต่ก็ถือได้ว่าให้เราได้รับรู้นะครับ เวลาปลาดึงนะครับสำหรับตัว Hulkery นี่นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ 1,000 กับเบอร์ 2,000 เป็น knob แบนแบบนี้ครับ สวยๆ คลาสสิก เบอร์ 3,000 ถึงเบอร์ 6,000 knob กลมแบบนี้ครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 900 บาทเป็นต้นไปนะครับสำหรับ Weebass ตัวใหม่รุ่นนี้ วันนี้ตี๋น้อยเอามารีวิวแนะนำกันนะครับน้าๆที่สนใจถ้าเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับรอก Weebass Hulkery ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้วันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับ